น่ารักที่สุด หนูลูกกลับหลังหัน มาฝั่งนี้เก่งมาก
พี่เดบอก
อ๋อมันยกเลิก
สวยปะ
ลอยล้านเปอร์เซ็นต์
ใครรับเฟยไม่เอาเฟย
ของฉันของฉันฝากวางไว้ก่อน
อ่ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมฝากวางไว้ก่อน
เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าก่อนได้ ทุกคนนั่งตรงปีกเอาลูกโป่งไว้ตรงกลาง
ชุดมันเข้าเหรอ
เอาไว้ตรงกลางปีกไหม
เพิ่งเห็น
เอาไว้ที่กลางปีกได้ปะกลางปีกข้างหลัง เขาน้อยใจ
อันนี้วะอันนี้ไว้นี่นะเดียวเหรอ
อ่ะสองเลยเออเหมือนมีอะไรของ
เอาไปไว้ข้างหลัง
ขึ้นไปเลย นี่นะของของขวัญของขวัญเอาด้วยปะ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมเฟรมเฟรมถึงพี่ด้านนี้ขยับเข้าอีกนิดนึงค่ะ
เนี่ยไว้ตรงเนี้ย
อ่ะไหนพี่ขอดูเฟรมหน่อย ถึงใคร
ได้หมดได้หมด
โอเค
อันนี้เอาข้างหน้านั่งได้นะข้างหน้า
มาข้างหน้าไหม ถ่าย แต่ว่าไม่ได้หนึ่งต่อหนึ่ง
เอาไว้ข้างนี้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ข้างหลังมานั่งข้างหน้าได้นะคะ
ใครข้างหลังคิดว่าไม่เห็นมาซ้อนข้างหน้า พี่นูมามานั่งข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็น
พี่ติ่งโลโลเอียงปัดได้ไหมองศา
นั่งเลยค่ะ
หน้าโต๊ะอ่ะหน้าโต๊ะอ่ะ
หน้าโต๊ะนั่งได้
ข้างหลังเห็นไหม
โอ้ตายแล้ว
อ่ะป้าคุณป้าคะ ป้าบนนี้ค่ะ
หรือเข้าไปซ่อนในลังก็ได้มันมีที่อยู่
เอาอันนั้นอีก
หรือหน้าหรือหน้า
มา ได้หมดนะคะ พี่บุ๋มมาลูกโป่งอ่านิดนึงโอเค มาพร้อมนะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะหนึ่งสองสาม
วิดีโอไหม
เฮ้หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
Happy Birthday เบลล่าราณีไงวิดีโอ
โอเคโอเค ลูกโป่งได้ไหมตรงนี้ติ๋ง
กล้องหงนะกล้องหง
กล้องนี้นะคะ
กล้องหงกล้องหง
เห็นทุกคนนะคะ
โอเคค่ะ
เนอะ โอเคพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ยแล้วรอบลงแบบเนี้ยแล้ว TikTok มันก็พูดว่าเราเป็นความรุนแรงขอปิดกั้น บ่อยมากแล้วก็ส่งคำร้องส่งคำร้อง เวลาแบบล่าเริงเกินไปอ่ะ
ไม่รุนแรง
รุนแรงด้วยเหรอ
ว่า